ยี่สิบสี่ วันนี้ยี่สิบ ห้า หนึ่งเดือนเต็ม หลังจากฉีดสาร
ครับ
นะบังคับสินค้าลงเลย ครั้งแรกลงไปหนึ่งลิตร น้ำสองร้อยครั้งที่สองห่างกันสิบวันตามด้วยอีกสี่ร้อยเอ่ออีกห้าร้อย
ห้าร้อยครับผม
อ่า สะสมไปทั้งหมดสี่รอบ
อืมก่อนก่อนลงสารนะครับ
เอ่อวันฉีดสารสะสมวันนั้นเลยแล้วก็
อ๋อเริ่มนับหนึ่งวันนั้นเลย
หลังจากนั้นก็เว้นวันเว้นสองวันแล้วแต่เขียสะดวกอ่าแล้วแต่ฟ้าเปิดตอนเช้าอีกแล้วตีปุ๋ยเลย
เออจังหวะเลยครับผม อืมครับผม
ตีอ่าก็
อ๋อ
ทำนานนั้นประมาณนั้น สวนไหนที่มันยังห้อยอย่างเงี้ยอย่าหวังว่าจะได้ดอก นี่ปล่อยปุ๊บขนานกับพื้น เห็นไหม
อืม
แข็งแล้ว
อืม
แข็งแล้วเนี่ยเตรียมสู้แล้วเนี่ย
ครับ
ไอ้นี่ตั้งเลยเนี่ยเดี๋ยวดู
อา
มันต้องดูตรงนี้ด้วย
ต้นเขาพร้อม
เอออ่าเนี่ยเดี๋ยวดูมันมัน คือไม่น่ามันต้องห้อยใช่ไหมไอ้หนึ่งนั่นน่ะขนานขนานอย่างนี้
ใช่ มันตั้งชันหมดแล้วพร้อมเขาเรียกพร้อมแล้ว
อืม